สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เกมลึกไพศาลชูบทวิเคราะห์การเมือง ชี้ธรรมนัสไม่ธรรมดา ฝากเลี้ยงสสทุกพรรค คืนรังเลือกตั้ง อดีตกุนซือบิ๊กป้อม ชูบทวิเคราะห์ กูรูการเมืองคมลึก ธรรมนัสหมากการเมืองไม่ธรรมดา วางเกมล้ำลึก ฝากเลี้ยงสสทุกพรรค ปี่กลองเลือกตั้งพร้อมกลับคืนรัง นายไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กไพศาลพืชมงคล ระบุว่า กูรูท่านนี้วิเคราะห์ลึกและคมกริบ กูรูการเมืองชี้ ธรรมนัสไม่ธรรมดา วางเกมล้ำลึกฝากเลี้ยงสสทุกพรรค วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 แหล่งข่าวนักวิเคราะห์การเมือง กล่าวถึงกรณี นายเอกราชช่างเหลา สสบัญชีรายชื่อ และนายวัฒนาช่างเหลา สสขอนแก่น สมัครเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทย ว่าส่วนตัวมองว่าไม่ใช่เป็นการที่นายเอกราชกับลูกชายทิ้งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสพะเยา ที่เพิ่งจะนำกลุ่ม 21 สส ออกจากพรรคพลังประชารัฐตามที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แต่อย่างใดทั้งนี้ตนเองมองว่าคนอย่างร้อยเอกธรรมนัสไม่ธรรมดาแน่ ดูอย่างจนถึงตอนนี้ยังไม่มีท่าทีออกมาตอบโต้หรือแสดงความเห็นอะไรในเชิงขัดแย้งกับนายเอกราช เพราะก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าบุคคลทั้งสองคบหาและรู้ใจและร่วมงานทั้งการเมืองและธุรกิจด้วยกันมาอย่างโชคโชน ดังนั้นแค่กรณีนายเอกราชกับลูกชายโชว์ใบสมัครสมาชิกพรรคภูมิใจไทยจึงไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นอะไรแต่ในทางกลับกันตนมองว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นไปตามการวางหมากเกมทางการเมืองฝากเลี้ยงสสที่ร้อยเอกธรรมนัสฝากไว้แล้วแทบทุกพรรคในขณะนี้ ที่เห็นชัดเจนร้อยเอกธรรมนัสก็มีฝากเลี้ยงสสไว้หลายพรรคทั้งพรรคใหญ่และรวมถึงพรรคเล็กๆทั้งหลายด้วยเช่นพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยเป็นต้นส่วนจะรวมนายเอกราชกับลูกชายที่เพิ่งเข้าไปสังกัดหรือไม่ก็ติดตามดูกันเองนักวิเคราะห์กล่าว นักวิเคราะห์การเมืองรายนี้ยังมองว่าบรรดาสสที่ร้อยเอกธรรมนัสฝากเลี้ยงไว้ดังกล่าวเมื่อถึงเวลาเหมาะสมปี่กลองการเลือกตั้งเมื่อไหร่สสเหล่านั้นจะกลับคืนมาสู่รังเดิมจึงบอกได้เลยว่าร้อยเอกธรรมนัสนั้นมีหมากเกมการเมืองไม่ธรรมดาแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ